สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับวันนี้พามาดูแปลงที่ดินนะครับที่ติดกับถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับแล้วก็ถนนลาดยางตรงนี้นะครับวิ่งไปอีกประมาณสามร้อยเมตรนะครับตรงบริเวณนั้นนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับซึ่งมีคนนะครับตอนนี้เริ่มขยับขยายเข้ามาอยู่กันเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็จะมีปั๊มน้ำมันเล็กๆเกิดขึ้นบริเวณตรงนั้นนะครับจะมีทั้งน้ำประปามีไฟฟ้าให้แล้วเสร็จนะครับเพียงแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นถนนเส้นนี้นะครับมาตรฐานสองเลนนะครับแต่รัศมีถนนจริงๆอ่ะอยู่ที่ เกือบยี่สิบเมตรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาดูครับ แนวเขตนะครับไม่ใช่ตรงนี้นะครับแต่แนวเขตจริงๆของเขาอยู่ตรงนี้เลยครับอ่าที่เห็นไม้ลวกนะครับแล้วก็มีถุงพลาสติกสีขาวนะครับตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นแนวเสาหลักเขตเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางด้านเนี่ยจะเป็นรัศมีของถนนนะครับในอนาคตนะครับมีโอกาสที่จะขยายเพิ่มได้อีกนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่น่าจับตามองในอนาคตนะครับและที่สำคัญครับด้านหน้าตรงบริเวณช่วงที่ผมเดินอยู่นี้นะครับเขาถมจนเสมอกับถนนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยจะประหยัดในเรื่องของการที่จะต้องมาถมดินเพิ่มนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดส่วนไหนที่เราอยากจะปลูกสร้างบ้านเนี่ยเราจะถมเพิ่มสูงอีกสักนิดนึงก็ได้นะครับประมาณสักหนึ่งร้อยตารางวานะครับผมอ่ะแปลงเนี่ยครับด้านหน้าของเรานะครับจะมีแนวอาณาเขตนะครับมาจนถึงแนวหลักเขตทางด้านตรงบริเวณตรงนี้เลย ตรงนี้เขาก็จะมีแนวหลักเขตนะครับอ่าเนี่ยครับจะมีไม้ปักนะครับมีตัว ถุงพลาสติกนะครับให้เห็นชี้แนวหลักเขตกันอีกนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีพื้นที่ที่เป็นรัศมีถนนนะครับเหลืออีกเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าวันข้างหน้าเขาขยายมาเนี่ยถือว่าสบายเลยนะครับแล้วก็ทางด้านส่วนนี้เดี๋ยวผมจะลงจากส่วนที่ถมดินก่อนนะครับอ่าทางด้านบริเวณตรงช่วงนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นทางสาธารณะนะครับของเรานะครับไม่ใช่แค่ติดถนนลาดยางอย่างเดียวนะครับด้านข้างนะครับทางด้านนี้นะครับยังคงเป็นถนนสาธารณะทางดินด้วยนะครับแล้วเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าทางด้านบริเวณตรงนี้ครับเขาจะถมสูงกว่าบริเวณของถนนสาธารณะเนี่ยประมาณราวๆแปดสิบเซนเลยทีเดียวนะครับถือว่าลูกค้าเนี่ยได้ประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงบริเวณแปลงของเราเนี่ยผมอยากจะบอกว่าตรงบริเวณช่วงเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นวิวภูเขานะครับได้โดยล้อมเลยนะครับบริเวณที่นี่นะครับสามารถที่จะมองเห็นเขาสวยๆได้ รอบเลยนะครับที่นี่ครับจะขึ้นอยู่กับตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับที่ดินแปลงเนี่ยด้วยความที่ว่าของเขาอะครับจะมีวิวเขาใกล้ๆนะครับจึงทำให้แปลงนี้นะครับโดดเด่นขึ้นมาอีกหนึ่งแปลงเลยอย่างวิวเขาที่เราเห็นทางด้านเนี่ยครับตรงเนี้ยจะเป็นวิวเขาปากกว้างนะครับผมแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีกังหันลมนะครับที่หมุนอยู่นะครับตรงนั้นก็จะเป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะครับนอกจากวิวเขาปากกว้างแล้วนะครับเรายังสามารถมองเห็นเขาเขียวเขาเสด็จนะครับที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกได้ด้วยนะครับอ่านี่เลยถือว่าสวยงามเลยนะครับแปลงนี้นะครับรูปแปลงนะครับเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับซึ่งเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับเนื้อที่โดยรวมนะครับของทั้งหมดเลยเนี่ยสี่ไร่หนึ่งงานกับอีกแปดสิบสี่ตารางวานะครับโดยที่ด้านหน้านะครับจะเป็นทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับผมซึ่ง ตะวันทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยจะมีความกว้างของแปลงนะครับที่ติดกับถนนลาดยางนะครับอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับยาวตลอดทั้งแนวนะครับจะมีความลึกอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเมตรนะครับโดยเฉพาะทางด้านทิศตะวันตกอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีถนน เป็นถนนลูกรังนะครับยาวติดตลอดจนทั้งแปลงเลยนะครับแล้วก็ไปชนกับลำห้วยนะครับนั่นหมายความว่าด้านท้ายแปลงของเรานะครับที่เป็นทางด้านทิศเหนือนะครับทางด้านนั้นน่ะจะมีลำห้วยอยู่นะครับผมเนี่ยเราเดินเข้ามาตรงช่วงบริเวณแถวนี้นะครับจะเป็นช่วงบริเวณกลางแปลงนะครับซึ่งเจ้าของที่เขาได้ทำการถมปรับดินนะครับมาจนถึงเลยแนวบริเวณกลางแปลงนะครับตอนช่วงท้ายๆตรงช่วงนี้นะครับเราจะเห็นมีความแตกต่างนะครับบริเวณส่วนที่ถมเนี่ยจะเป็นลักษณะของดินปนหินบ้างเล็กน้อยนะครับพวกนี้จะเป็นหินขี้นกยูงนะครับส่วนทางด้านท้ายตรงบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะของพื้นดินเดิมนะครับซึ่งดินบริเวณแถวเนี้ยต้องบอกว่ามีลักษณะเป็นดินดำนะครับแล้วก็มีปนทรายบ้างแล้วก็จะมีปนหินเล็กน้อยนะครับซึ่งจะดีต่อการระบายนะครับทางด้านบริเวณด้านท้ายตรงช่วงบริเวณตรงนี้นะครับเขาจะล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งบริเวณตรงนี้ต้องบอกว่าเขาขายตามสภาพนะครับ สี่ไร่หนึ่งงานแปดสิบสี่ตารางวาเนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผมแล้วที่แปลงเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่ของเขาครับอยู่ใกล้กับเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับเพียงแค่ สามจุดหก กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็ห่างจากเพื่อนบ้านนะครับ ห่างจากไฟฟ้านะครับประมาณสามร้อยเมตรนะครับเท่านั้นแล้วก็รวมไปถึงนะครับตลาดจอมบึงของเราเนี่ยจะห่างอยู่ประมาณราวๆสิบห้ากิโลครับห่างจากที่ ตลาดโพธารามประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโล แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ จากกรุงเทพเนี่ยเดินทางมาถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ เพียงแค่ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แปลงเนี่ยต้องบอกว่าฟรีในเรื่องของค่าโอนนะครับ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาทเนี่ยรวมโอนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้นะครับทางด้านลักษณะของด้านท้ายๆเนี่ยจะเป็นเนินนะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จนสุดแนวของตัวรั้วเนี่ยเขาจะขุดบ่อไว้ลูกหนึ่งนะครับ ซึ่งบ่อลูกนั้นนะครับ เอาไว้เก็บกับน้ำนะครับ นอกจากการเก็บกักน้ำแล้วนะครับ เขายังนำดินที่ได้จากส่วนตรงนั้นนะครับ ไปถมด้านส่วนของด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับผม นี่เลยถือว่าเป็นแปลงที่มี ส่วนที่ติดถนนสาธารณะเนี่ยยาวมากนะครับ เพราะว่าตรงด้านนี้ครับด้านข้างที่ติดยาวมาเนี่ยมันยาวถึง สองร้อยยี่สิบ เมตรใช่ไหมครับ วันข้างหน้าถ้าเกิดว่าเราจะแบ่งนะครับให้กับลูกให้กับหลาน หรือว่าใครนะครับอยากจะเอาที่ดินแปลงนี้นะครับ มาแบ่งกับเพื่อนๆ คือมาร่วมหุ้นกันซื้อนะครับ เวลาที่เราแบ่งด้านข้างออกมาเนี่ยยังถือว่าแปลงเรายังคงมีหน้ากว้าง แล้วก็ได้ติดกับทางสาธารณะด้วยนะครับ ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่กำลังมองพื้นที่สำหรับพื้นที่การเกษตรปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ นี่เลยมาถึงด้านท้ายแล้วอ่า ด้านท้ายบริเวณตรงนี้ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ขุดดินเอาไว้นะครับ ซึ่ง ความลึกนะครับของสเต็ปชั้นแรกเลยนะครับ ชั้นเนี่ยเราจะมองเห็นได้เลยนะครับ ว่าเขาจะทำเป็นลักษณะเหมือนกับว่าประมาณเป็นหลุมพักนะครับ ซึ่งหลุมพักเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณราวๆสักเกือบสามเมตรนะครับ แล้วก็ถัดไปตรงบริเวณส่วนที่มีน้ำนะครับ ส่วนนั้นอ่ะจะลึกอยู่ราวๆประมาณสักสี่เมตรถึงห้าเมตรนะครับ อันเนี้ยด้านท้ายเขาจะขุดไว้โดยที่เว้นจากแนวขอบบ่อมานะครับ ประมาณราวๆสักสี่เมตรนะครับผม แล้วก็บ่อเนี่ยจะมีขนาดความกว้างนะครับของตัวบ่อนะครับ อยู่ราวประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบ เมตรนะครับ แนวท้ายของแปลงนี้นะครับ เขาก็จะมีแนวตัวเสารั้วลวดหนามเนี่ยครับที่ วิ่งไว้ตามแนวเขตนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นแนวขอบเขตด้านท้ายได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ นี่เลยตรงบริเวณตรงช่วงมุมนี้นะครับ ตรงนี้คือแนวเขตของแปลงที่ดินของเรานะครับอ่าจุดนี้เลยนะครับ แนวหมุดก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ แปลงนี้เพิ่งจะรังวัดสอบเขตไปนะครับ แล้วก็ด้านท้ายบริเวณทางด้านตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าทางสาธารณะครับยังวิ่งยาวเข้าไปยังไร่ของคนอื่นได้ด้วยนะครับ ของเพื่อนบ้าน แล้วก็ตรงช่วงบริเวณตรงนี้นะครับที่มีเป็นร่องน้ำมีต้นหญ้าขึ้นนะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับ แล้วก็มีต้นตะขบอยู่ตรงเนี้ยจะเป็นแนวริมของลำห้วย ซึ่งลำห้วยนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ ก่อนที่จะมาถึงแปลงที่ดินของเราอะครับเขาจะมีรัศมีของลำห้วยอีกสี่เมตรนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ก็สำหรับคนที่สนใจในที่ดินแปลงนี้นะครับอยากให้ลองนัดเข้ามาชมกันนะครับ สี่ไร่หนึ่งงานกับอีกแปดสิบสี่ตารางวานะครับราคา หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับติดสาธารณะถึงสามด้านนะครับทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็จะเป็น ถนนลาดยางนะครับแล้วก็ออกมานะครับทางด้านทิศตะวันตกนะครับจะเป็นถนนทางสาธารณะทางดินนะครับ แล้วก็ทางด้านทิศตะวันออกนะครับทางด้านนี้นะครับจะเป็นตัวลำห้วยนะครับยาวตลอดทั้งแนวของแปลงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีสำหรับคนที่สนใจนะครับโทรหาผมณัฐชนนท์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สามครับหรือว่าจะติดต่อได้ที่คุณขวัญหรือไม่ก็คุณเจนะครับแล้วก็สำหรับ ไลน์ Official Account ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับหรือว่าคุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่ขึ้นอยู่บริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ทักทายพูดคุยกันนะครับ สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube Channel บ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยนอกจากกดติดตามแล้วนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้สำหรับการรับข้อมูลข่าวสารในครั้งถัดไปด้วยนะครับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย